หากจะดูโชคลาภวาสนาชื่อเสียงความมั่งคั่งร่ำรวยในลายมือนะคะ เราจะดูกันที่เส้นอาทิตย์ค่ะ เส้นอาทิตย์ก็จะมีที่มาจากหลายแหล่งหลายที่นะคะ ในลายมือที่อาจารย์นำมาโชว์ให้ดูนี้นะคะ จะมีแหล่งที่มาของเส้นอาทิตย์เนี่ยมาด้วยกันอยู่สี่แหล่งนะคะ เท่าที่เจอบ่อยๆนะคะ ก็จะมีอยู่สี่แหล่ง แต่จะมาจากที่อื่นด้วยก็มีนะคะอ่ะเส้นแรกเลยค่ะ เส้นอาทิตย์ที่ยาวตรงๆแบบนี้นะคะ ใครที่มีเส้นอาทิตย์สวยๆยาวตรงๆเหมือนหมายเลขหนึ่งจะเป็นคนที่โชคดีทำอะไรก็โชคดีไปหมดเลยค่ะ และโชคดีมาตั้งแต่อายุน้อยๆเลยนะคะ จะมีชื่อเสียงค่ะแล้วก็เป็นคนที่กตัญญูนะคะ แน่นอนคนกตัญญูตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ชีวิตก็จะเจริญรุ่งเรืองนะคะ มีโชคลาภวาสนาที่ดีนะคะ นี่ก็คือเป็นเส้นอาทิตย์ที่ เป็นลายมือที่ดีนะคะ ก็จะมีโอกาสที่จะมีโชคมีลาภมีชื่อเสียงมีเงินมีทองร่ำรวยได้ไม่ยากนักนะคะ แล้วก็เกือบที่จะโชคดีมาตั้งแต่เกิดเลย โชคดีมาตลอดแทบทั้งชีวิตเลยนะคะสำหรับหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง เส้นอาทิตย์ที่มาจากเส้นชีวิต นั่นหมายความว่าโชคลาภวาสนาชื่อเสียงเกียรติยศนะคะ มาจากตัวเองค่ะ เป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถนะคะ อาจจะมีความรู้ดี หรือมีพรสวรรค์ มีความอึดความอดทนนะคะ สามารถที่จะสร้างความมั่งคั่งมั่นคง ชื่อเสียงบุญบารมี และความสำเร็จความร่ำรวยได้ด้วยความสามารถของตัวเอง ได้ด้วยตัวเอง พึ่งพาตัวเองได้นะคะต่อไปเส้นที่สามค่ะ เส้นอาทิตย์ที่มาจากเนินจันทร์นะคะ คนที่มีเส้นอาทิตย์แบบนี้จะเป็นคนที่มีคนอุปถัมภ์สนับสนุนค่ะ ให้พบกับความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ และจะมีชื่อเสียงนะคะ ถ้าอยู่ท่ามกลางผู้คนเยอะๆ เป็นพวกแนวฟลูเอนเซอร์ แนว คนที่ทำงานด้าน ด้านที่ต้องพบเจอพบปะผู้คนเยอะๆ หรือพบคนหมู่มากนะคะ หรือมี connection ที่ดีนะคะ ที่จะอุปถัมภ์สนับสนุนช่วยเหลือกันได้ อาจจะรู้จักหรือว่าสนิทสนมกับคนที่เป็นนักธุรกิจ คนที่เป็นนักการเมือง คนที่มีอำนาจวาสนาบารมี มี power นะคะ ที่จะอุปถัมภ์สนับสนุนช่วยเหลือได้ หรือจะร่ำรวยนะคะ มีชื่อเสียงจากต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษานะคะ ถ้าจะต้องมีการติดต่อธุรกิจการงาน หรือไปอยู่ในต่างประเทศต่างแดน ก็จะเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า มีชื่อเสียง มีบุญบารมี พบกับความมั่งคั่งร่ำรวยได้ค่ะ และแบบสุดท้ายนะคะคือแบบที่สี่ เส้นอาทิตย์ที่มาจากเนินอังคารสูงนะคะ หรือเรียกว่าเนินอัจฉริยะนั่นเอง ใครที่มีเส้นอาทิตย์มาจากเนินนี้นะคะ จะเป็นคนที่ฉลาดค่ะนะคะ ฉลาดแบบหาตัวจับยากเลยนะคะ ฉลาดเฉลียวแทบจะเป็นอัจฉริยะเลยทีเดียว ที่จะสร้างความเจริญรุ่งเรือง สร้างชื่อเสียง อำนาจวาสนาบารมีความร่ำรวยนะคะ มาจากความเฉลียวฉลาดสติปัญญานะคะ ความเก่งของตัวเองนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือมีโชคเข้ามาแบบไม่คาดฝันค่ะ ก็คือเอาเป็นว่าเป็นคนทั้งเก่งทั้งเฮงอะค่ะ สำหรับเส้นอาทิตย์ที่มาจากเนินอังคารสูงนะคะ จะมีโชคเข้ามาแบบไม่คาดฝัน มีโอกาสที่จะถูกหวยถูกลอตเตอรี่ ได้รับมรดก โชคลาภเงินทองความสำเร็จที่มาแบบฟลุกๆ แบบไม่คาดฝัน มาแบบด้วยบุญบารมีเก่านั่นเอง จะเรียกได้ว่าเป็นเส้นบุญเก่าบารมีเก่าก็ได้นะคะ สำหรับเส้นอาทิตย์ในแบบที่สี่นะคะ ก็คือเก่งแล้วประสบความสำเร็จ เก่งแล้วรวยนะคะ ฉลาดแล้วรวย เก่งแล้วรวย และก็ยังมีโชคเข้ามาด้วยนะคะ ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ โชคลาภเงินทองความสำเร็จที่ได้มาแบบฟลุกๆ แบบไม่คาดฝันด้วยบุญบารมีเดิม บุญเก่าบารมีเก่าของตัวเอง เกื้อหนุนสนับสนุนให้ประสบความสำเร็จพบกับความมั่งคั่งร่ำรวยนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ ทีนี้อาจารย์ขอเสริมนะคะว่าถ้าเส้นอาทิตย์ของใครนะคะไม่ชัดหรือมีน้อยหรือขาดกระท่อนกระแท่นนะคะ หรือมีเส้นตัดเส้นขวางตัดเส้นอาทิตย์เยอะโดยเฉพาะตัดบริเวณเนินอาทิตย์ใต้นิ้วนางนะคะ บุคคลที่มีเส้นลักษณะแบบนี้นะคะ จะพบกับอุปสรรคค่ะ กว่าจะประสบความสำเร็จ กว่าจะมีชื่อเสียง กว่าจะมั่งคั่งร่ำรวย ก็จะต้องฝ่าฟันอุปสรรคขวากหนามค่อนข้างเยอะนะคะ คือแต้มบุญอะมีมาน้อยนะคะ แต่ทีนี้นะคะ เส้นลายมือของคนเราเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ ถ้าสังเกตดีๆนะคะ ทุกๆเจ็ดวันจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าจะให้ชัดเจนก็คือทุกๆสามเดือนนะคะ ลองถ่ายรูปเนี่ยเก็บไว้ก็ได้ ทั้งมือซ้ายและมือขวานะคะ ลายมือของคนเราจะเปลี่ยนค่ะนะคะ ดังนั้นการที่เราทำอะไรที่มันเป็นเรื่องของสิ่งดีๆนะคะ การทำบุญ การทำสิ่งดีๆ การทำความดีเนี่ย จะทำให้ดวงชะตาของเราเนี่ยนะคะ ดีขึ้น เหมือนเราสะสมแต้มบุญมากขึ้น ก็จะทำให้เส้นต่างๆในลายมือของเราเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะ เส้นอาทิตย์อาจจะเกิดขึ้นมาใหม่ก็ได้ แล้วเส้นเดิมที่จะขาดกระท่อนกระแท่น มันก็จะยาวขึ้น มันก็จะชัดขึ้น มันจะสวยขึ้น แล้วจะส่งผลให้ดวงดีค่ะ หากสนใจที่จะดูลายมือส่วนตัวกับครูเอ ปัทมพรแห่งช่อง nine Payakon นะคะ ก็สามารถที่จะแอดเข้ามาได้นะคะ ที่บ้านเขียวตาม ไอ ดี ที่ขึ้นให้ดีค่ะ